ฮัลโหล หมูทุบ สบายดีหมู่เพื่อนชาว YouTube แบ่บดสุขูสุคน มื้อนี้จะมาบินมุมสูง มาเบิ่งการ ก่อสร้างหรือว่าความคืบหน้าของทางรถไฟ ความไวสูง ไทยลาวจีนเนาะ เนี่ยเส้นเบื้องขวามือที่มันเป็นคอนกรีตเป็นคันคูขึ้นมาเนี่ยเนาะ นี่เบื้องนี้เนาะส่วนว่าเส้นทางนี่ก็เส้นทางไป ท่าเรือ ขัวมิตรภาพเนาะทางหน้านะก็จะเป็น เส้นนะก็คือแม่น้ำของของเราเองนั่นเองเนาะอันนี้มันอยู่ฝั่งลาวเด้อฝั่งนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้อง อันเบื้องหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นสถานี รถไฟท่านาแล้งเก่าเนาะท่านาแล้ง หนองคายเนาะนี่เส้นเป็นเส้นทางรถไฟเส้นน้อยๆดำๆนี่มันเส้นทาง รถไฟดั้งเดิม ท่านาแล้งเวียงจันทน์หนองคายเนาะ แต่ว่าส่วนที่เป็นคันคูขาวๆขึ้นมานี่นะ แม่นเส้นทาง รถไฟ ไทยลาวจีนเนาะ ที่กำลังสร้าง ข้ามแม่น้ำของไปแล้วเนาะที่เราเห็นตะกี้นี่แวบๆส่วนฟากทางนี้นะแม่น มุ่งหน้าไปสถานีท่านาแล้งเนาะด้านซ้ายนี่แม่นทางรถไฟ ความไวสูงไทยลาวจีน เส้นใหม่นะส่วนว่าเส้นเก่าที่เห็นมีรถไฟ กำลังแล่นอยู่เนี่ยแม่น เส้นเก่าเนาะของเส้นทางเก่ามุ่งสู่สถานีท่านาแล้งทางหน้าพู้นเนาะเป็นหลังคาแดงๆทางหน้าเนาะ เป็นจุด ดำๆเป็น รางรถไฟนะครับรางรถไฟเก่าเนาะรางรถไฟธรรมดาธรรมดาเนาะ เนี่ยอันนี้สร้างแล้วทางแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ ข่อยมาถ่ายสุดก่อนยังเป็นคันคูอยู่เนาะ ส่วนใหญ่จะถ่ายให้เห็น แต่ฟากเบื้องลาวท่านาแล้งคือเก่าเด้อพี่น้องเลยกะ ให้ฮู้ความคืบหน้าว่ามันไปฮอด ข้ามไปฝั่งนั่นแล้วเนาะ หลายคนก็สิถามว่าเป็นหยังบ่เอาโดรนบินขึ้น แต่แคมของบินขึ้นไปถ่ายให้มันเห็น ไปถึงฝั่งทางฝั่งหนองคายเนาะ ข่อยลองแล้วโดรนข่อยมัน no fly zone เนาะว่าจะไปใกล้แคมของมันบ่ให้บินขึ้นมันบ่อนุญาตให้บินเนาะ มันเลยได้แต่เขตฝั่งลาวอยู่บ่อนเก่านะแต่ว่ามันก็คืบหน้าไปหลายจะเห็นว่าคืบหน้าก็หลายเนาะฝั่งบางขัวนี่เนาะ นั่นแหละมันเส้นทาง รถไฟไทยลาวจีนเนาะ ส่วนว่าดำๆเบื้องซ้ายที่เห็นมีรถไฟกำลังแล่นอยู่นี่แม่น ทางเก่าทางเก่า แดงๆทางหน้านั่นก็เป็นสถานีท่านาแล้งเก่า คือเก่าเนาะพี่น้อง อยากให้เห็นว่ามันมีความคืบหน้าหลายนะมัน สร้างไปแล้วเนาะจนแบบจนข้ามของไปแล้วล่ะเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ถ่ายให้เห็นบ่อนนั้นน่ะที่มันจุดที่มันข้ามคลองไปหั้นเนาะหรือใช้เขาไปยืนถ่ายอยู่ก้องขัวหั่นวะก้องหนทางวะ <laughs> มันใส่มุมสูงบ่ได้นะเพราะว่าโดรนมันบ่ยอมบินขึ้นนะมัน no เขต no fly zone เนาะไผใช้ DJI จะฮู้ดีว่ามันอยากဆောหน่อยหนึ่งเนาะเขตเพิ่นบ่ให้บินมันก็บ่ยอมขึ้นดีดักนี่เนาะอยากถ่ายเห็นอยู่เนาะแล้วก็อยากฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเปลี่ยนแล้วบ่เนาะอันน่ะขนาดของรางเพราะว่าขนาดของรางทั้งเบื้องฝั่งลาวกับฝั่งไทยมันขนาดบ่ตรงกันเนาะผ่านมาเนาะเพิ่นก็สิปรับมีการปรับเปลี่ยนแล้วเนาะก็ยังบ่รู้เนาะข้อยก็บ่ได้รับข้อมูลข่าวสารเนาะว่าเพิ่นได้เปลี่ยนแล้วหรือบ่ให้มันเข้ากันเนาะแต่ที่แน่ๆมันเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนบ่ซั้นมันบ่สามารถเชื่อมต่อหากันได้แน่นอนเนาะเนี่ยอันนี้ฝั่งนี้ทางหน้านั่นก็จะเป็นมุ่งสู่สถานีท่านาแล้งเก่าเฮาเนาะส่วนด้านหลังของเรานี่จะเป็นฝั่งแคมของไปทางหนองคายนะอันนี้อยากให้เห็นว่ามันสร้างแต่สังเกตว่ายังบ่เห็นมีการวางรางเนาะเพราะว่าตาข้อยก็บ่อยากเห็นดีปานใดเนาะยังอยากเป็นพันคูอยู่ยังบ่ได้ใส่รางใส่หยังเนาะถ้ามีความคืบหน้าไปหลายกว่านี้ก็สิถ่ายมาให้เบิ่งอีกนะพี่น้องนะเอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะข้อยสิไปซอกซื้อโดรนถูกๆบ่เนาะมันจึงสามารถบินขึ้นได้โดยที่แบบมันบ่สนนะว่าเขต no fly ซอก no fly zone เนาะ <laughs> อันนี้มัน no fly zone แล้วมันแล้วแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เท่านี้เนาะมาอัปเดตความคืบหน้าทางรถไฟไทยจีนลาวนะแต่ส่วนใหญ่จะถ่ายเห็นในฝั่งกันเบื้องลาวสลายกว่าเนาะเพราะว่ามันบินขึ้นแต่แคมป์คลองถ่ายไปให้เบิ่งบ่ได้เนาะจากบินขึ้นแล้วก็ถ่ายให้ที่ว่ามันสร้างเชื่อมไปฝั่งหนองคายนะมันขึ้นบ่ได้โดรนนะเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยผู้ที่อยากฮู้เนาะก็จะเฝ้าด่ากันแล้วกันเนาะได้ซ้ำนี่แหละมาให้เบิ่งเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย